ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กับ Gameworld นะฮะ วันนี้อยู่กับกุนซือนะ วันนี้เรามาเจอกับมวยไทยไมทวยกัน สักหน่อยนะครับสำหรับเกมนี้ก็อยู่มาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ แต่ผมเพิ่งหยิบมาเล่นนะครับอ่ะ เกมนี้นะครับรูปแบบของมันหลักๆที่เห็นเด่นได้ชัดเลยนะฮะสำหรับสายซื้อ feature นะครับ เกมนี้น่าเสียดายนิดนึงนะครับไม่สามารถซื้อฟรีได้นะครับ เหมือนเกมทั่วไปนะครับเทอร์โบได้นะครับ auto ได้นะครับและอัตรา bet นะครับเริ่มที่ 1 ถึง 2,000 นะครับ โดยเกมนี้นะครับจากที่ผมลองมาสัก 2 รอบและเกมนี้เก็บ ฟรีนะครับเก็บ scatter นะครับแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับโดยทั้งหมดนะครับนับจากสายตานะครับมีอยู่ 5 ช่องนะครับค่อนข้างที่จะ กำลังพอดีนะครับไม่น้อยไม่มากเกินไปนะครับถ้าเทียบกับเกมสาวถ้ำนะครับซึ่งมีช่องที่จำนวนเยอะกว่านะครับแต่เขาก็เก็บฟรีนะครับเก็บ scatter 4 ตัวนะครับสำหรับเกมนั้นนะครับ เราก็เดินเหมือนเดิมนะครับไปนะครับได้ budget นะครับจากน้อยไปมากเหมือนเดิมนะครับเกมนี้เราเริ่มมาที่ bet 5นะครับ ก็เน้นย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับสายซื้อฟรีนะครับเสียใจด้วยนะครับไม่สามารถซื้อฟรีได้นะครับแต่ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับโดยส่วนตัวก็ไม่ได้ anti หรือว่าชอบเกมที่ซื้อฟรีได้สักเท่าไหร่นะเพราะผมมองนะครับในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เวลาที่มันเข้าแจ็คพอตเองนะครับรู้สึกว่ามันจะโอเคกว่าการที่เราซื้อฟรีนะครับและยิ่งช่วงพักหลังด้วยนะครับ การเวลาของมันนะครับค่อนข้างที่จะ จับทางลำบากนิดนึงนะครับว่าเกมไหนนะครับจะมาช่วงเวลาไหนนะครับอันนี้ก็ต้อง อยู่ที่ดวงของพี่ๆด้วยนะครับแต่ก็เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้จุดประสงค์นะครับจัดมาขึ้นเพื่อความบันเทิงและเพลิดเพลินเท่านั้นนะครับไม่มีการชักชวนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เกมนี้นะครับลูกเล่นของมันนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับ Y จะเป็นเข็มขัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวสำหรับ Y ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามี 2-3 ตัวขึ้นมานะครับเดี๋ยวมันจะสลับเลือกช่องให้เรานะครับถ้าเกิดว่ามีตัวคูณหรือว่า ตัวไหลนะครับมันก็จะ เพิ่มนะครับหรือว่าวินบวกให้เรานั่นเองนะครับพูดง่ายๆนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมา bet 6แล้วนะครับ ค่อยๆไปก่อนละกันนะครับเกมมวยไทยนี่ก็ภาพค่อนข้างที่จะสวยพอสมควรนะครับแล้ว ก็มวยไทยนะครับทุกคนก็น่าจะชอบมวยไทยอยู่แล้วนะครับก็เลยหยิบขึ้นมา ซัดสักหน่อยนะครับสำหรับเกมนี้ผมก็ยังไม่เคยอัปเดตลงไปในช่อง Gameworld เลยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปแรกนะครับ สำหรับตอนนี้ฟรียังไม่มาเลยนะครับ ก็น่าจะเข้าค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับอุ้ยสวยนะครับวาย5ตัวนะครับดอกนี้คุ้มอยู่นะครับ51นะครับยังไม่มีตัว ที่คุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับขอไปต่อสักหน่อยละกันนะครับถือว่ามารีวิวให้ดูนะครับเราเอาแบบ real time เลยนะครับไม่มาก็ไม่เป็นไรนะไม่สามารถซื้อฟรีได้ด้วยเกมนี้ เหมือนเดิมนะครับเป็น6สำหรับเกมนี้นะครับ A นะครับน่าจะเป็นตัวที่ถูกที่สุดแล้วไหม A กับ J นะครับอ่ะขอ auto ละกันนะครับ มา2ตัวตลอดเลยนะครับขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ feature ของเราก็มาแล้วนะครับ ผมยังเห็นมันด้วยนะว่ามันจะ มาในรูปแบบไหนนะครับผมยังไม่เคยเห็นฟรีเกมนี้เลยนะครับ รู้สึกว่านะครับมันจะมาแค่3ตัวนะครับ ฟึบ มันหลุดมาตลอดนะแต่มันมาไม่ครบ ก็ใช้เวลาหน่อยละกันนะครับใจเย็น เล่นเกมแบบนี้นะครับไม่ต้องมีอะไรมากนะครับเรามีแค่เวลาก็พอนะเพราะว่ามันไม่ต้องคิดหรือว่า ใช้เทคนิคอะไรนะครับ แต่วิธีการเล่นของมันนะครับก็มีอยู่นะครับโดยรวมแล้วนะครับผมมองว่านะครับการกดปกตินะครับกดเองนะครับค่อนข้างที่จะ มีเปอร์เซ็นต์สูงกว่านะครับกับถ้าให้เทียบกับการเทอร์โบนะนี่ไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่โดยรวมนะครับที่ผม อยู่กับเกมพวกนี้มานะครับค่อนข้างที่จะ ระยะเวลานานพอสมควรนะครับรู้สึกว่าจะจับทางมันได้หน่อยแล้วนะครับ และยิ่งการซื้อฟรีช่วงนี้นะครับไม่คุ้มค่าให้เราซื้อเลยนะครับโอกาสน้อยมากนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ 40% เท่านั้นนะครับที่เราจะซื้อ และไม่เกินนะ ส่วนมากนะครับแนะนำให้เรารอจังหวะเองดีกว่านะครับ แต่สำหรับพี่ๆที่ใจร้อนก็แล้วแต่นะครับไปกดจิ้มซื้อได้นะครับแต่เกมนี้ไม่สามารถซื้อได้นะครับ ค่ายนี้เขาก็มีหลายเกมอยู่นะครับที่สามารถซื้อฟีเจอร์ได้นะพี่ๆก็ลองไปจิ้มไปแจมไปจองดูเอาละกันนะครับ อันนี้ก็ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงก็พอนะครับดูสนุกสนานไปนะครับ มันเริ่มตึงเครียดและมันเริ่มเงียบและตอนเนี้ย มาช่วงท้ายแล้วนะครับยังเงียบอยู่เลยนะครับแค่3ตัวเอง มันมา2ตัวตลอดเลย แค่ตัวเดียวนะครับอุ้ยน่ะมา2ตัวอีกแล้ว เราเก็บแค่3ตัวเท่านั้นนะครับ3ตัวมาปุ๊บเรียบร้อยนะครับ3ตัวมาสักทีนะครับ3ตัวนะครับหมุนฟรีนะครับ8รอบนะครับ โอ้โหก็น้อยอยู่นะ เกมอื่นเขาก็10รอบถึง12รอบไหม ก็ขอลุ้นหน่อยละกันนะครับคุ้มหรือเปล่านะครับมวยไทยนะครับวายเข้ามานะครับ สลับมาได้หมัดมานะครับตอนนี้วายคอมโบนะครับ2ตัวนะครับ วาย3ตัวโอ้โหไม่มีตัวไหลละ ดีอ๋อวายมันจะเพิ่มให้นะครับ วายขึ้นมานะครับหลายตัวเลยนะครับดอกนี้รางวัลก้อนโตนะครับ145นะครับวายทั้งหมดตอนนี้นะครับ6ตัวนะครับ ดีอยู่นะครับ ขาดแค่เก็บตัวแพงเท่านั้นนะครับ81นะครับเหลืออีก1รอบ ดอกนี้112นะครับเหลือรอบสุดท้าย รอบนี้หมัดมานะครับวาย6ตัวเหมือนเดิมนะครับโดยรวมเลยนะครับรอบนี้นะครับการเข้าฟรีมาที่531นะครับก็ คุ้มอยู่นะพูดไปเล่นไปนะครับค่อนข้างที่จะ โอเคพอสมควรนะเทียบกับ bet แล้วนะพี่ๆที่อยาก ให้มันได้เยอะกว่านี้นะก็อยู่ที่ bet เราด้วยนะครับอยู่ที่จังหวะด้วยนะพี่ๆก็ลองไปดูเองละกันนะครับสำหรับมวยไทยวันนี้นะครับก็มารีวิวคร่าวๆสักประมาณนี้ละกันนะสำหรับพี่ๆนะครับ รอติดตามนะครับ Gameworld คลิปหน้าได้เลยนะครับจะมาเล่นเกมอะไรนะครับอย่าลืมนะครับอย่าพลาดนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะสำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับรีบกดติดตามมาไว้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมาเล่นเกมอะไรนะครับห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวผมหยิบสนุกๆมาให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับสำหรับมวยไทยวันนี้นะครับ Gameworld นะครับกุนซือขอตัวลาไปก่อนนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ